เอากันให้ชัดในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ขอบข้าง วันนี้เล่นวันนี้เอาขอบข้าง อย่างโบราณเนี่ย เอกลักษณ์ในพระสมเด็จวัดระฆังขอบข้างตัดมือ ตัดปาดด้วยมือเนี่ยส่วนเส้นรอยดูรอยเส้นตอกเนี่ยเห็นชัดที่สุด รอยเส้นที่ตอกปาดขอบข้างลงมา จาก เส้นบังคับพิมพ์นี่ด้านบนแล้วก็มาด้านล่างก็คือปาดลงอีกทีหนึ่ง ปาดลงไปด้านหลัง นี่ เนี่ยเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเส้นตอก เห็นรอยเส้นตอกหรือของมีคมตัดอะ เป็นรอยเป็นเส้นเนี่ย ไม่มีในพระธรรมเทียมไม่มีในพระเกจิ เนี่ย รอยแตกข้างแล้วก็จะต้องหนึกแน่น หนึกแน่นยุบตัวห่อตัว นี่คือเป็น เอกลักษณ์เลยเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆังเลย ไม่มีในพระเกจิไม่มีในพระธรรมเทียมนี่ แยกเสร็จเด็ดขาดในพระสมเด็จวัดระฆัง ย้ำกันเลย นี่ให้ดูกันชัดๆขอบข้างอย่างโบราณเนี่ย คราบไคลเก่าๆฝังแน่น ฝังแน่นคงทน ผ่านการสัมผัสลูบคลำ มาหลายช่วงอายุคน ผ่านมาหลายช่วงอายุคนแล้ว ทำขอบข้างสึกๆมนๆ ที่บอกว่าไร้สิ้นคนทำนี่ คนค่อยๆลูบค่อยๆคลำกันมา หลายช่วงอายุคน นี่ ทำขอบข้าง สึกๆมนๆ นี่เอาไว้ได้ชัดในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย นี่เอาไว้ชัดเลย นี่ พุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์คมชัดลึกที่สุดหนวดฐานล่าง คมฝานฐานสองคมฝานฐานสิงเนี่ย เห็นชัดที่สุด เนี่ยเด่นชัดที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง ย้ำกันเลยต้องคมชัดลึก เหตุจากการรังสรรค์แกะแบบแม่พิมพ์ยุคโบราณจำไว้เลยพระสมเด็จวัดระฆังจะต้องถูกพิมพ์และสวยงาม ไม่ได้เลอะเลอะเทอะเทอะ ต้องถูกพิมพ์ที่ท่านครูบอกถูกพิมพ์และสวยงาม พระทำมือแกะด้วยมือทีละองค์เนี่ยออกมาต้องถูกพิมพ์และสวยงามในพระสมเด็จวัดระฆัง ย้ำเลย นี่ ในพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานเนี่ย เอาวันชัดๆเลยเนี่ย ทั้งใบหน้ามาตูมเกตปลีไม่ชนซุ้มไหล่ซ้ายฝาปีกกาหน้าอกวี นี่เข่าซ้ายนูนเด่นเป็นที่สุดนะเข่าซ้ายนูนเด่น ฐานหมอนปลายเชิดงอนขึ้นด้านบนฐานสองแสดงนะคมฝานเนี่ยปลายฐานมุมสิงเนี่ยจะเว้าลง ฐานที่สามเนี่ยใหญ่หนาทึบแสดงลีลาลักษณะปูนปั้นเนี่ย ชัดที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง เนื้อต้องหนึกแน่นนวลฉ่ำเนี่ยนวลฉ่ำ ไม่มีมันละเลื่อมไม่มีสะท้อนแสงแวววาวไม่ใช่วัดระฆัง วัดระฆังต้องหนึกนุ่ม หนึกนุ่มนวลฉ่ำ นี่ เอาไว้ชัดที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆังแล้ว นี่ เอากันให้ชัดๆผิดไม่ได้ในพระสมเด็จวัดระฆังย้ำเลย พุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์เนื้อมวลสารต้องถูกทำ ริ้วร่องรอยต้องสำคัญคือเป็นใบประกันใบการันตีทั้ง3หลักเต็มร้อยจึงจะเป็นวัดระฆังไม่เต็มร้อยไม่ใช่วัดระฆังฟันธง นี่ เนื้อพิมพ์ธรรมชาติ แยกเสร็จเด็ดขาดในพระสมเด็จวัดระฆัง ต้องผ่านสามหลัก นี่ผ่านสามหลัก สามหลักที่สำคัญคือต้องผ่าน นี่แล้วต้องเต็มร้อยด้วย ไม่เต็มร้อยไม่ได้99ไม่ได้ ต้องเต็มร้อยนี่หลุมบ่อเนี่ยจะเกิดจากการหลุดหายไปของมวลสารวัสดุเนี่ย หลุมบ่อที่มุมเนี่ย ภายในจะต้องแน่นแน่นเป็นที่สุดแล้วก็หนึกแล้วก็นุ่มนวลฉ่ำเนี่ย ไม่ได้เป็นโพรงแตกระแหงไม่ใช่วัดระฆังเนี่ยหนึกแน่นนวลฉ่ำเนี่ยทุกไหนก็แล้วแต่เนี่ย ต้องหนึกแน่นนวลฉ่ำเป็นที่สุด คราบใครฝังแน่นอยู่ในหลุมบ่อ คราบใครฝังแน่นคงทนที่ผมบอกย้ำนักหนา เนี่ยรังปลวกเก่าๆแล้วก็ยังมีอยู่บริเวณด้าน หลังด้านขอบเนี่ย คือทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย แยกเสร็จเด็ดขาดเนี่ยย้ำกันเลย เนี่ยให้ท่านดู อย่าได้เสียสตังค์ระวังอย่าได้เสียรู้คนในพระสมเด็จวัดระฆัง ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เป็นสิ่งอัศจรรย์เป็นพระแปลก พระไม่เหมือนที่เห็นกัน เป็นพระยุคโบราณเนี่ยการตัดมือ ปาดด้วยมือยุคโบราณเป็นสิ่งเป็นของแปลก เป็นของ handmade เพราะฉะนั้นพระสมเด็จพระระฆังทุกองค์อะ handmade เนี่ยเอากันเลยชัดๆพระ วัดระฆัง handmade เนี่ย handmade ทีละองค์ทีละองค์เนี่ยตัดทีละองค์ทำด้วยมือเนี่ย เห็นชัดๆเลยเนี่ยรอยเส้นตอกหรือของมีคมปาดข้างยุคโบราณเนี่ยปาดลงแล้วก็ปาดลงหลังอีกทีนึงเนี่ย นี่เป็นทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆังที่ย้ำทุกคลิป ย้ำกันเลยแล้วก็มีองค์เดียวพูดคนเดียว แล้วไม่ต้องให้ใครมาเชื่อไม่ต้องเชื่อขอให้ดูขอพิจารณา ก่อนที่จะไปเช่า ก่อนที่จะไปจ่ายสตังค์ เนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยขอบข้าง เอากันให้ชัดที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย หนึกแน่นนวลฉ่ำ มีน้ำหนัก พระสมเด็จวัดระฆังอัศจรรย์ต้องมีน้ำหนักที่ท่านบรมครูบอกมีน้ำหนักพอตึงมือคือเนื้อมวลสารอันเป็นมงคล ที่สำเร็จจากการเสกและจารส่วนประกอบ อันสำคัญทำให้มีน้ำหนัก มีน้ำหนักหนึกนุ่มนวลฉ่ำ แยกเสร็จอัศจรรย์ มองดูคล้ายๆมีชีวิต เป็นสิ่งมหัศจรรย์เป็นสิ่งแปลก ในพระสมเด็จพระระฆัง ที่ย้ำเลยบอกว่ามีน้อยมีไม่มาก แล้วก็หายากๆนี่ให้ระวังให้ระวังท่านเอง อย่าได้เสียสตางค์กันเลย นี่ เล่าลูกหลานฟังอย่าได้เสียสตังค์ระวังอย่าได้เสียรู้คนขอโชคดี